ไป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 
ไปไป
เอาครูไม่ตามผมครูไม่ตามผมตามจุ๊บแจงไปแล้วครูไม่ตามผม
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย กัน ฉันลงไปข้างล่างได้ไหมฉันลงไปข้างล่างได้ไหม
ตาม ครูไม่ตามผม เอื้อ
นี่คือเกมผีที่มาแรงและหลอนที่สุดในตอนนี้เมื่อคุณครูสาวของเราดันถูกเล่นของจนกลายเป็นผีเฝ้าโรงเรียนและเราดันลืมของไว้ในห้องเรียนซะงั้นในวันนี้เอาล่ะเราจะเจออะไรหลอนๆในโรงเรียนนี้อีกบ้างถ้าพร้อมแล้วกดไลค์และไปเจอคุณครูกันเลยโอ้โหเวลาหกโมงเย็นคุณครูเราหลับอยู่เลยนะเนี่ยเพื่อน
โอ้โหดับอ้าปาก
ครูเราไม่ตื่นแล้ว
เออ
เลย
มั้งเนี่ย
ไม่ไม่
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะเขาบอกว่าเวลาเย็นน่ะห้ามนอน
เออ
เพราะว่าพระอาทิตย์จะทับตา
หมายความว่าถ้าใครนอนตอนฟ้าโพเพแบบนี้อาจจะมีสิทธิ์ได้เจอผีอย่างนั้นเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยจะเป็นเหตุผล
บ้าเปล่า
อันนี้
ที่คุณครูโดนสิงหรือเปล่า
อันนี้ไม่น่าพระอาทิตย์ทับตา
อะไร
โดนอะไร
โดนน่า
อันนี้คืออะไรครับ
น่าจะโดนอะไรที่หนักกว่านั้นนะทับมา
ทำไมชักช้าอย่างนี้เนี่ยรีบไปเอาการบ้านแล้วแล้วก็รีบกลับเถอะฮะ
นี่รีบแล้วเนี่ย
น้ำแดง
ผมรีบมาเลยเนี่ยผมยังไม่ทันใส่เสื้อเลยเนี่ย
อะไร กางเกงก็ไม่ใส่ด้วย
โอ้โห โอ้โหบ็อกเซอร์มาเลยอุ้ย
อุบาทว์มาก
ใส่บ็อกเซอร์เลย
โอ้ my god มีคนเลือดกำเดาไหลอยู่ตรงนี้อะ
กำเดาเหรอเพื่อน
โอ้โฮไหลขนาดนี้ เลือดหมดตัว
น่าจะตายนะ
ไปเถอะฉันลืมไว้ที่ชั้นสามอะ
เค ๆ
เอ๊ห้องเรียนเรานี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอเคเข้าเลยห้องแรก
โอ้โฮ ห้องอย่างมืดอะ
นี้ไหมเนี่ยอุ้ยแล้วทำไมคุณลุงภารโรงถึงปิดไฟแบบนี้อ่ะอื้อหือบรรยากาศนี่มันได้เลยนะ
ฉันไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลยอะ น่ากลัวอะ
โอ้ยมันเป็นช่วงกลางดึกที่พวกเราจะต้องไปเอาของในโรงเรียนและดูเหมือนว่าในโรงเรียนจะไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่คนเดียว
เจอกันเพื่อน
เฮ้ย
มันก็น่ามีครูเวรซะหน่อย
กลับบ้านได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ดิมากลับอะไรตอนนี้เราโอ้โหแล้ววันนี้เป็นวันหมอกตกด้วย
พี เอ็ม สองจุดห้า
ฟ้าก็มืดไว
โรงเรียนคุ้นจังอะ
เอาล่ะ มาถึงโรงเรียนเรียบร้อยเวลาหกโมงเย็นที่โรงเรียนที่มีอายุยาวนานถึงแปดสิบปี
พรุ่งนี้มีงานกีฬาสีแล้วสินะเนี่ย ไฮ้ วันนี้ก็ได้อยู่ช่วยงานโรงเรียนจนเย็นเลยนะเนี่ย
โหช่วยงานกีฬาสีซะเย็นเลยแบบนี้กลับบ้านไปแม่ด่าแน่ฉันยังไม่ได้โทรหาแม่
โอ้ย
ขอบคุณมากค่ะนักเรียน
เลยว้าย
อุ๊ย
ที่มาช่วยงาน ครูกลับก่อนนะคะ นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะหกโมงแล้ว
ค่ะ
โอเคค่ะคุณครู
บ๊ายบายครู
แล้วคุณครูใส่หมวกหรือผมครับ
ครู
อ๋อผม
คุณครูไปเล่น
น่ากลัวมาก
<chuckles>
คุณครูไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนมา
ผมแข็งเลย
ผมเปียกเหรอ
<chuckles> ผมเปียก
โอ้ผมผมเปียกไม่พอหน้านี่แป้ง
เขาทาหรือเปล่า?
เขาเรียกว่าหน้าเยินหน้ายับ
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนี่หว่า
ล่ะเรากลับกันเอ๊ะ ฉันลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องอะ
ต้องรีบขึ้นไปเอาก่อนกลับบ้านแล้ว
เอา
พวกนายช่วยขึ้นไปเอากับฉันหน่อยได้ไหมอะข้างบนน่ะ
ได้เลย
อ้าว โอ้โห ได้ได้ได้โอเค
นะ
นายนี่ขี้ลืมจริง
เดี๋ยวฉันให้เล่นฉันให้เล่น
ๆ
Angry Bird อะ
มีมีมีนี่เปล่าแพนเวซอมบี้อ่ะ
ยังมีอยู่ใช่ไหม
ม
ผมอยากเล่นในีเนี่ย
ฉันให้เล่น Free Fire อาร์ โอ วี ด้วยเอา
โอ้โหโอเคไปไปไป
ไปเถอะ ฉันลืมไว้ชั้นบนน่ะก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเรียนไอ้วิชาคณิตศาสตร์กันใช่ไหมแล้วฉันก็เลยลืมอะดิเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรเปล่า
ต่อคิวเลย อะไรอ่ะ เราตดเหรอ
ฮะ
ได้ยินเสียงเหมือน
ฮะ
เหมือนมันหลอนๆน่ะ
ไม่มันก็มัน
บรรยากาศโรงเรียนตอนนี้มันโพล้เพล้เหลือเกิน
ใช่
อืม
นั่นไง
อะสิ
โหว่าแล้วเชียวฉันเดี๋ยวเห็นแสงไฟจากแท็บเล็ตของฉันส่องสว่างอยู่เลยนะน
โห นี่ห้อง
โอ้
ะ
ห้องคอม
โหสว่างมาก
รีบไปเอาแล้วรีบไปกันดีกว่า
โอ้ เฮ้ยแล้วแปลกๆนะทำไมช่วงนี้โรงเรียนของเราดูดิทำไมเขาถึงแบบว่ามีเอ่อยันต์แปะแปลกๆ
ยัน
โอ้นี่ยันท้าวเวสสุวรรณเลยนะ
มันแปะไว้ทำไมเพื่อน
อุ้ย
มันแปะไว้ทำยาง
เสียงหัวใจฉันเต้นน่ะ ทำไมเสียงหัวใจฉันเต้นดังจัง
ฉันไม่รู้ที่รู้ๆก็คือฉันเจอแท็บเล็ตแล้ว
โอ้เฮ้ย
อุ๊ย
เย
เฮ้ยเฮ้ย ประตู้มันปิดอะ
เฮ้ย
เฮ้ยประตูปิดเองอ่ะอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยวิทยุมันดัง
ปิดได้ไงอะ
วิทยุ
ว่า
เฮ้ยเสียงเพลง
วิทยุ
เสียงดนตรีไทย
ปิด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 เพลงปิดเพลง
ปิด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 นะปิดนะ
ปิดเลยปิดเลย
ปิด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 
รีบปิดรีบปิดรีบปิดไม่ใช่อะไรลิขสิทธิ์
ปิดปิดแล้วปิด
เฮ้ยโอ๊ย
อุ้ย
เฮ้ย
ใครอะ
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
คุณครู พวกพวกเรามาเอาแท็บเล็ต
อุ้ย
โอ้โห โอ้โหโยก
อุ้ยกูเป็นไร
อือหือโอ้โหโอ้โห
โอ้โหเบรกแดนซ์เบรกแดนซ์
โอ้
โอ้ my god
คุณ
ครูเป็นอะไรครับ
ผมไม่รู้ก็มาจะถาม
แล้วทำไมต้องถามตอนเล่นเบรก
โอ้โฮแล้วคุณครูเอาประตูให้ด้วยเลิศ
เอา ขอบคุณครับ
อะไรกันวะเนี่ย
โอ้โห
ครูเขาแกล้งอะไรเราหรือเปล่าอะ?
นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะกระดาษอะไรอะ
มีกระดาษแปลกๆอยู่ตรงนี้ด้วยวิธีเอาตัวรอดจากผีของครูสมรศรี
โอ้โห
สมศรี ครูชื่ออะไรนะ?
เขาบอกว่าห้องที่ติดยันสีแดงจะเป็นห้องที่ปลอดภัยแล้วก็ให้เรา
สมรสี
อ๋อ
นำเศษผมผสมกับตะปูไปเผาทิ้งเสีย
โอ้
ฮะ
โอ้แล้วเผาที่ไหน
เสร็จ
อ๋อแสดงว่าอ๋อห้องที่เราอยู่มียันก็คือปลอดภัย
แล้วเนี่ย อ่
อ๋อ
ฉันคิดว่านะ
า
เพื่อนฉันมีแผน
เรื่องราวนี้จะต้องเป็นจริงแน่เลยฉันเคยได้ยินมาว่าคุณครูสมรศรีเนี่ยเคยเล่นของอะไรสักอย่างเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว ๆ ๆ ๆๆ
นั่นครูสมรเหรอ
คุณครูอยู่ดีๆรำมาเลย
เพื่อน ฉันมีแผน
อุ๊ยคุณครู
อุ้ย
เฮ้ยจุ๊บแจง
เขาบอกว่าให้เราเอาผมกับตะปูไปเผาใช่เปล่า ถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวเราถลก ถลกผมพี่กิตออกมาก่อนเลยแล้วกัน
โอ้โห มีเยอะด้วย
มันไม่ค่อยมีอะดิ
อ๋อ
อ้าว
โอ้เอาผม
โอ้
กำ
พี่ไหมล่ะ
โห
เศร้าจัง
โหดจังอ่ะ
มันเหลือน้อยอะ
อ๋อ
พี่โม่เอ้ยเมื่อกี้อะไรแวบๆอะ
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยผมเห็นผมครูเขายืนกระตุกอยู่ตรงนั้นอ่ะ
นั่นนั่นใช่เปล่า
เฮ้ย ใช่เปล่าครูก็แอบ
ครูครับครูด้า
โว้ว
อ้า
ว้ายห้องนี้ยันเปล่า
ยโอ้โห
มียันนะ
มีมีมี
โอ้ห้องนี้มียันห้องนี้มี
ห้องนี้มียัน
โอ้โห เชวบ
แวบไปแวบมานะ
ทำอะไรกันจ๊ะเด็กๆโอ้ครู
โอ้ยขู่กลางแขน
ครูทีโพส
โอ้คุณครูมาพร้อมกับลำโพงบลูทูธเปิดเพลงดนตรีไทยมา
เออ
ทำไม
เรื่อยๆ
อย่างแรกเลยนะที่ฉันอยากจะรู้ก็คือเราจะไปจุดไฟเผาไอ้ผมเล็บผีอะไรของครูนั่นที่ไหนอะ
<sighs>
โอ้แล้วก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วก็เราไม่เจอใครเลยด้วยซ้ำตรงนี้ ครูอยากให้นักเรียนทุกคนออกไปจากที่นี่แล้วกลับบ้านซะ
เอาเอ้ยเอางี้ไหมเดี๋ยวผม
หนูก็ไม่อยากอยู่เท่าไหร่หรอกครู
ปล่อยหนูได้ไหมล่ะแต่หนูไปแน่
ผมล่อครูผมล่อครูผมล่อครูมา ผมล่อครูมาห้องสุดท้ายพวกคุณไป
ไป
เอ้าผมติดประตู
ไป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 
ไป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 ด้วยไปด้วยไปด้วย
เอาครูไม่ตามผมครูไม่ตามผมตามจุ๊บแจงไปแล้วครูไม่ตามผม
ฉัน ฉันลงไปข้างล่างได้ไหมฉันลงไปข้างล่างได้ไหม
เอา ครูไม่ตามผมคุณครูตามจุ๊บแจงไป
ว้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนโดนเพื่อน
วัดจ้าวัดจ้าวัดจ้า
แป้งวิ่งแป้งวิ่งแป้ง
โดนฆ่าไปแล้ว มีห้องไหนบ้าง
โอ้
เขาด้วยเขาด้วยห้องน้ำเนี่ยนะ
พี่โมเข้าไปในห้องน้ำก่อนได้ไหมพี่โม
โอเค
สวัสดี
เอาหวัด
ปิด
สวัสดี
ดีไหม
ประตูด้วยอ่า
ไม่แล้วแล้วผมเลือกห้องเดียวกับไม้เลย
มีขันพอดี ฉันขอปลดทุกข์ก่อนเลยแล้วกัน
ตายก็ตาย
โอ้ย
เฮ้ยเขาทำดีมากเลยอ่ะคือห้องน้ำเหมือนจริงมาก
คู่อะแค่นั้น
เอองั้นงั้น
คำถามคือ
ฮะ
ทำไมฉันต้องอยู่คนเดียวอะ
จุ๊บแจงอยู่ห้องไหนอ่ะ
ห้องแรกฉันกลัว
ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมจุ๊บแจงต้องอยู่คนเดียวแต่ตอนนี้ฉันก็อยู่คนเดียวเหมือนกันเอ้ยฉันมีพี่ไม้ด้วยนี่หว่า
ผมอยู่ห้อง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้
มหกอยู่เลยชั้นมหกอยู่เลยอ่ะ
ไอ้ป้า
ไป อย่าแย่งกันไป
คุณทำอะไรกัน
แย่งกันไป
มันแย่งกันเปิดอ่ะ
หวัดดี
โคตรหา
โคตรแย่อะ
เมื่อกี้
ม. ห้าทับหนึ่ง
มห้าทับหนึ่งฉันเจอผมกับเล็บตรงนี้
โอเค
ไหน ๆ ๆ ๆๆ
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
มีตะปูด้วย
มันเป็นยังไง
เอ้ย
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
ยังไงโอ้ โห
มัน
โอ้
ซาก
เป็นแบบ พี เอ็น จี อ่ะ
ครูอยู่มหกครูอยู่มหก
โอเคก็ยังดีนะ
จริง
ครูอยู่มหก
อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆห้องนี้ก็มีไอ้นี่นะ
เป็นขยุมขยุมอ่ะ
มียัน
มีอะไร
แล้วเราเผายัง
ใช่
มียันมียัน
ไงอ่ะผมมาเป็นแผงเลย
เดี๋ยวนะฉันเพิ่ง
ฉันไม่รู้
แป๊บนะ
สังเกตเห็นน่ะพี่ไม้
อ่ะเราใช้เทียนในมือเราได้ไหมอ่ะ
ฮะ
พี่ไม้ นายเป็นผู้หญิงเหรอ?
อ๋อพอดีขี้แตกอ่ะชุดมันเลอะก็เลยยืมมา
อุ้ย
แล้วไปเอาชุดใครมาล่ะ
ไม่รู้มีหยิบมาจากล็อกเกอร์
กระโปรงสั้นเชีย
เฮ้ย
ไปกันต่อไปกันต่อ
เออ
ห้องห้องแนวเข้าได้ห้องแนว
เฮ้ยครูมาครูมาครู
อยู่ข้างบน
เข้าได้
มา
โอเค ฉันเข้าแล้ว
เขาบอก
คู่คู่
ฉันเข้าแล้ว
มาครูก่อน
คู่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 
คืออะไร
แอบ ๆ ๆ
ห้องแนวมียันมียัน
พี่ไม้ในในตื่นเต้นเกินไปปะเนี่ย
มียันใช่ไหม
ใช่ใช่ห้องแนวมียัน
เอื้อ
ในห้องนี้มีกุญแจหรือมีอะไรไหมอะ
ผมโดนครูบีบคอที่บันได
ไม่เจออะไรเลยนะ
เอาผมครูมาแปะหัวเราได้ไหม
อุ๊ย
อยากได้เหรอ
อุ้ย มันมัน
เออ
มันมันดูเป็นแบบขยุกขยุยเกินมันสกปรกด้วยนะ
สไลด์อยู่ห้องหน้าห้องฉันน่ะ ทำไมล่ะ
อุ้ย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 ครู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 เขาแค่ยืนหน้าไปเฉยๆนะจะวิ่งออกไปทำไมอ่ะ
มันมีขี้เถ้าด้วย
เออไอ้แป้งรออยู่แป้งรออยู่
ก็ไม่บอกว่าครูยังไม่ไปอะใครจะไปรู้ โอ้ครู
ลงมาชั้นล่างสุดชั้นม สี่ แล้วลงห้องใต้บันไดคือลงบันไดมาปั๊บหักซ้ายแบบหักซ้ายเลยอ่ะ มี
มีอะไรอะ
มีอะไร
ไฟแช็กมีไฟแช็กกับไอไอ
ผมเหรอ
เฮ้ย
ไอเตาไอเตาแอลกอฮอล์อ่ะ
โอ้
โอ้
จริงเหรอใต้บันไดใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเจอ
ของเออเออ
แสดง
ใช่
กันใต้บันไดเดี๋ยว
ว่าเอาไปเผา
ใช่
ฉันเอาผมไปก่อน
ข้างล่าง
ที่เขาใช้ในวิทยาศาสตร์อ่ะ ครูดักอยู่ตรงชั้นหนึ่ง
ลงมาชั้นหนึ่งแล้วฉันเห็นครูกำลังงองึกๆอยู่ฉันควรจะถอยหรือฉันควรจะไปต่อ
ครับอย่า อย่าลง ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยแป้ง
ฉันควรจะไปต่อ
ไอ้ครูมาหาผมแล้วครูมา
ลงมาเลย
ขอแค่นี้
หาผมแล้ว ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย
เร็วมาเร็วมาเร็วแล้วฉันเผาเลยนะ
ไม่แป้ง แป้งรู้เปล่าว่ามันกดวิ่งได้
ฉันรู้ฉันพยายามวิ่งแล้ว
โอเคเผาเลย
ที่
แล้วฉันเอาไฟแช็กโอเคแล้วก็จุดอันนี้ใช่ไหม
เผาเลย เออ
ครูมานี่ครู
ใช่
เผาผมชิ้นแรก
หาก่อนนะ
จัดไป
ฟึ่ม
เฮ้ยหนึ่งแล้ว
เป็นไงบ้าง
ฉันเผาแล้ว
โอ้มันกรีด
เฮ้ยครู
เอ
ร้อง
อกูเจ็บปวดทรมานเหลือเกิน ถ้าเธอตาย
เฮ้ย
อ้าว
ฉันแทน
ผมเจอผมเจอผมเจอ ผมเจอ
ก็ครบแล้วดิถ้างั้นก็
ไปไปไป
เออ
ครบแล้วดิ
แป้งใส่เข้าไป
ผมเจออยู่ห้องสี่สี่ทับสอง
เผาเลย
โอเค พี่กิตออกมา
สี่ทับสองเหรอเอามาเลยได้ไหม
มาเลยมาเลยเลยนะ
ไม้ลงมาไม้ลงมา
วายวายวาย อุ้ยอุ้ยฉันฉัน
ลงนะลงนะ
พี่กินเร็วๆพี่กินเร็วๆ
ลงลงลง
กำลังไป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 กำลังเผา
เร็วๆมาเร็วมาเร็วมาเร็วใส่เลยใส่เลย
เอาแล้ว
yes
โอ้
โอ้
วู้ฮู้อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ๊ย
ครู ไม่ได้ทำอะไรค่ะครู
อ้าว
ว้าย ว้าย
ทำอะไรอยู่คะ
โอ้ สงสารมัสคาร่าครูอ่ะ
อุ้ยครูโดนธรณีสูบไปแล้ว
โอ้โห
เออ
มาคาร่าหมดเลย
โอ้ my god
อ๋อเผลอไปแล้วเหรอ
ไปแล้วเหรอ?
ฉันคิดว่ามันน่าจะไปแล้วนะ
เออ
ไปเดินไป
เฮ้ยตอนนี้เราเรารีบออกไปจากที่นี่กันดีกว่าถ้าไปที่ป้อมยามให้ลุงยามช่วยเนี่ยเขาอาจจะเอาสายสิญจน์หรืออะไรมาคล้องเราหน่อยนะ
กลับบ้านดีกว่าเพื่อน
ฉันจะบอกตอนแรกอะ ฉันก็เคยสงสัยอยู่นะว่า ห้องเรียนเราจะแปะยันต์ไว้ทำไมตั้งเยอะแยะขนาดเนี้ย ตอนนี้ฉันหายสงสัยแล้วเพื่อน
โอ้โห
<chuckles>
โรมันตี
อุ๊ย กองกีฬาสีตึง
นี่ไง
ๆ ๆ โป้ง ๆ ฉึ่ง ตึง ๆ ๆโป้ง
อุ้ยแล้วดู
ๆฉึ่ง
ให้มาดูสแตนดิ นี
อุ้ย่
นึกถึงตอนที่ฉันเนี่ยเป็นแบบว่าอยู่บนสแตนเลยนะฉันก็ตบ
นี่ เขียวมอล็อก
เขียวมรกต
ฉากตบฉาก
เขียวสู้สู้
เขียวมรกต
เสียวสู้สู้
เขียวมรกตอันนี้สีม่วงสีม่วง
ม่วงอะไรครับม่วงนะครับ
เออเขียนมรกต
ม่วงอะไรอะ
ม่วงร่วงโรยริน
มันคืออะไรม่วงม่วงโรยเรน
แดง
นี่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 พี่ยามสวัสดีครับ
พยายามพยายามว่าไงอ่ะ
พี่ยาม
อ้าว
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว
วิ่งมาหน้าตั้งเนี่ยเป็นอะไรฮะนี่ครูสมรศรีมาละสิ
เจอครูสมรศรีละสิท่า
อ้าว
รู้ได้ไงอะ?
รู้ได้ไงอ่ะ
พี่ยามรู้ได้ไงอะรู้อะไรก็ช่วยบอกพวกเราทีสิ เฮ้ยพวกเราเหนื่อยจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ครูเขาเสียไปเป็นยี่สิบปีแล้ว
นี่ครูแกเสียมายี่สิบกว่าปีก่อนแล้ว
แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง
แกตายในห้องพักครูชั้นหนึ่งอะนะ
เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตายเพราะไปลบหลู่หมอผี
มีคนบอกว่าแกโดนทำของใส่น่ะเขาไปลบหลู่หมอผีท่านหนึ่ง อุ้ย
โอ้นี่คือประวัติ
โอ้โฮ
โอ
ครูตัวแข็งเชียว้
โอ้ เฮ้ยวันนี้ต้องตรวจวิชาเลขอีกแล้วน่าเบื่อจริงเอ๊ะ
เอาหกโมงเย็น
หกโมงเย็นแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะใครกินขนม
เฮ้ยเสียงเสียงแก๊กๆเอ้า
เอาตายเลย
ฮะ
อุ้ย
ครูโดนทำของ อุ้ย
มีอะไรออกจากตาด้วยเมื่อกี้
โอ้โหแล้วคือคาโต๊ะเลยอ่ะ
อืม
ชอบมีคนเห็นแกตอนช่วงโพล้เพล้แบบนี้
บางทีก็มีคนเห็นแกช่วงโพเพแบบนี้แหละนะ
เปิดประตูให้ผมออกได้
เปิดประตูให้เราได้ไหมอะ?
นี่พี่ยามเปิดประตูให้พวกเราหน่อยเถอะนะพวกเรากลัวจะแย่อยู่แล้วอะ
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต
เอ้า
นี่กุญแจมันไม่ได้อยู่กับฉันนะสิมันอยู่ในห้องคณิตอะ
ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
ถ้าแกอยากจะออกไปกันละก็ก็ไปเอากุญแจมาให้ฉันแล้วก็เปิดออกเองสิ
ทำไม คุณถึงไม่ไปเอากับผมเหรอครับ
แล้วทำไมพี่ยามถึงไม่ไปไปเอากับเราล่ะตรงนั้นน่ะ
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
โอ้ให้ตายเถอะตึกพยอมอะมันหลอนจะตายเวลานี้ฉันไม่ไปหรอกนะฉันจะอยู่ตรงนี้แหละ
ก็ได้
ไปเอาเองเหรอ
ไปเอาเองก็ได้
อยากออกก็ไปเอาเอง
โชคดีนะไอ้หนูเว้ย
เขาจ้างยามมาไว้ทำอะไรเนี่ยโอ้โ
เออยามไม่ทำอะไร
เออ
ฮ
เลย
กุญแจควรจะอยู่
ฉันรู้แล้ว
เฮ้ย
ที่ยามสิเพื่อน
เขาจ้างยามไว้ทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไร
อะไร
ทำอะไร
เอามาอยู่ในป้อมนี้แหละ
อ๋ออยู่แค่
เออ
ไม่ต้องทำหน้าที่
นี้เหรอ
เออ
อะไรเนี่ยเอามาแบบสิงสถิตอยู่ในป้อม
ไปเราไปตึก ตึกพยอ
แล้วทำไมต้องให้
ขอให้พี่ลุงยามนะอยู่ในป้อมนี้ตลอดไปเลยนะครับ
ทองกัน ไม่ต้องออกมานะ
จริง
ถ้าโจรมาก็คือหยุดพูดได้แค่หยุดแล้วก็ออกแล้วป้อมไม่ได้
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้เราจะขึ้นไปชั้นห้ายังไงอะฝั่งนี้มีบันไดหนีไฟนะจุ๊บแจง
ทางนี้ ทางนี้เปล่านี่นี่นี่
อันนี้อะไรอ่ะ
ถ้าเราขึ้นบันไดเนี่ย
ไม่มีลิฟต์เหรออุ๊ย
อ๋อเปิดได้เปิดได้เปิดได้
ไม่ใช่ลิฟต์
โอ้ยเปิดได้
โอ้ได้ไปได้
เออ ลิฟต์ใช้ไม่ได้นะ
อ้าวเขาปิดลิฟต์
โอเ
โอ้
มาปิดใช้งานลิฟต์แล้วไง
ค
ลิฟต์เขาให้ใช้แค่ครูเท่านั้นมั้งฉันว่า
อ๋อ ตัดไฟอยู่
โอ้โห
อันนี้มัน
โอ้ยทุกครั้งเลยอะฉันเคยแอบขึ้นลิฟต์ด้วยนะแต่พอขึ้นไปทีไรก็เจอครูพอดี
นี่
แล้วเป็นไง
โดนทำโทษเลยให้วิ่งรอบสนามสามสิบรอบอะ
แล้วนายวิ่งได้กี่รอบ
รอบเดียวฉันก็
<laughs>
<chuckles> เข้าห้องเรียนแล้ว
สี่แล้วเพื่อนฉัน สี่แล้ว
อืม
อีกชั้น
โอ้
เอ่
หนึ่ง
ยแป๊บนะ
อ
ชั้นห้า
แป๊บนะ ปวดขาแป๊บ
ว่าไง
เออไม่ไหว
โอ้
เหนื่อย
ยแก่เกิน
เราเหลืองนะ
เวียนหัวเกิน
แล้วตรงเนี้ยอุ้ยดีนะเขาไม่ได้ล็อกอะเรายังเข้าได้
ไป ๆ
เออ
โหบรรยากาศ
อื้อหือ
จุ๊บแจงอ่านดิ
นี่ไงห้องคณิตศาสตร์
อะไรอ่ะ
เป็นไงอะเฮ้ยพรุ่งนี้ดิฉันไปต่างจังหวัดนะคะกลับมาเมื่อรืนเอากุญแจห้องนี้ไปไว้ในห้องนาฏศิลป์นะคะอ่ะ
โอ้โ
เอ้า
อ้าว
ฮ
โอ้ไปห้องนาฏศิลป์อีกโอ้
เฮ้ยไม่เป็นไรห้องนาฏศิลป์อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองจุ๊บแจง
ไม่ เอางี้เอางี้ตอนกลางคืนนะในอันดับ top tier ที่ไม่อยากเข้าตอนกลางคืนที่สุดในโรงเรียนนะ
ห้องนาฏศิลป์นั่นแหละ
คือห้องนาฏศิลป์
นาฏศิลป์
นี่นี่อันนี้เปล่า
อันนี้ทัศนศิลป์อันนี้น่าจะทัศนศิลป์
อ๋อ
อันนี้ห้องทัศนศิลป์นี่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 
อยู่
อ่ะดูดิเอ้ามีอะไรอีกอะ
ห้องนาฏศิลป์น่าจะห้องนี้อ่ะ ไม่มีกระดาษอะไรแปะอีกแล้วอ่ะ ถึงคุณครูผมฝากกุญแจไว้ที่ห้องเวทีนะแล้วก็อยู่ที่หมวดวิทย์ตึกวิทย์ด้วยนะยังไงก็ไปเอาตรงนั้นได้เลยนะ
อะไรเนี่ยโรงเรียนที่เขา
โอ้นี่
ฝากกันมา
ใช้ระบบอะไร
เราต้องไปเอากุญแจที่ตึกวิทย์อีกเหรอเนี่ย
ฝากกันมา
เอออะไรนักหนาเนี่ย
ซึ่ง
เอาจริงไหม
ซึ่งมันอยู่ฝั่งตรงข้าม
จะฝากกันแล้วทำไมไม่ไปฝากไว้ที่ป้อมยามอ่ะ
กุญแจมันควรอยู่ที่ป้อมยามทั้งหมดดิ
เออป้อมยามมันควรมีตะปูควรแล้วก็แขวนไว้งั้นอ่ะ
แล้วอยู่คนละตึกกันเลยอะ โอ้โฮ
โอ้มันอยู่ไกลมากเลยเนี่ยอุ๊ยอย่าบอกนะว่าเป็นตึกเดียวกับที่เราเจอคุณครูอะ
เราขึ้นมาทำไมก่อน
ก็ตึกนั้นเลยตึกนั้นเลย
ฉันไม่อยากไปตรงนั้นแล้วอะฉันฝากพวกนายไปเอาได้ไหม
โอ้โห
ไปด้วยกัน
ไม่ได้ต้องไป
ไม่
กันนายเป็นคนลากเรามา
ด้วยกัน โอ้
ไปด้วยกันเลยไอไอ
เออ
ฉันแค่มาเอาแท็บเล็ตเองอะ
คนลืมทำการบ้าน ไอคนลืมแท็บเล็ต
เอ๊ะฉันได้ข่าวมาว่าตึกวิทย์นี่ก็มีเรื่องหลอนเหมือนกันนะ
<sighs>
เอ้าหลอนสิก็ตะกี้
เรื่องอะไรอะ
ครูสมอนั่นไง
เราเจอมาตะกี้ไง
ไม่ใช่คุณครูสมรศรีอย่างเดียวอะ
เอ้า
มีอะไรอีกอะ
ครูอะไรอีกอ่ะ
นี่แต่ละตึกมีตำนานหมดเลยเขาว่ากันว่าเคยได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กที่ตายไปด้วย
เออ
หัวเราะไง
เอ้าฮูฮิฮูฮิฮูฮิ
อะคิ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 อะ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 
เออสมควรตายแล้วแหละ
ฉันว่า ฉันว่า
อุตส่าห์ไม่ถาม
เด็กไม่ได้กลับบ้านแล้วเปิดคลิปอะไรดูหรือเปล่า
ไปถึงก็ถึง
กุญแจ
ร้อง
ถึงตึกแล้ว
นี่เหมือนน่าจะอยู่ชั้นล่างเปล่า?
เปิดคลิปเจ้า zbing ไง
ตึกนี้ตึกนี้แหละที่เรามาเนี่ย
เออผมชอบเพลงไงนะ
ตึกนี้เหรอ
เฮ้ยเอ้าใครอะ
โอ้
โอเค
นี่มัน
เฮ้ย
ฮะ
พี่เบส
ใครอีกอ่ะ
เล่นบาสจนหัวใจวายนี่
นี่ นี่มันพี่เบสที่เขาหัวใจวายตอนเล่นบาสไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ
ไม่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  ไม่จริง
โอ้พี่เบส
เฮ้ยแล้วแล้วเขา
โอ้พี่เบส
พี่เบส
เขาตายมานานแล้วนี่เฮ้ย พี่เบส
อุ้ย ไม่หัวใจวายตายต้องปากฉีก
ใช่ ฉันเองแล้วจะทำไม อยากไปอยู่กับฉันไหมล่ะ ไม
อุ๊ยเขา
เอาส่ล็อตไปเลยเอาสล็อตไปเลย
เขาใส่คอนแทคเลนส์อะไรวะน่ะ
ไม่รู้
ไหนอะพี่เบส
พี่เบสอยู่ตึกนี้เหรอ?
เราเรา
แล้วพี่เบส
เฮ้ย
ต้องเราต้องรีบไปหากุญแจตรงห้องแลบก่อนนะแล้วพี่เบส
อยู่ไหน
พี่เบสอยู่ไหน
เบสไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้อะ
ไม่รู้อ่ะ
ขึ้นไปข้างบนเถอะไปเถอะ
อุ้ย
ไปเร็วไปเร็ว
คอยดูพี่เบสด้วยนะพี่เบสอยู่ไหน
พี่เบส เบส
พี่เบส
โอ้ยเอา
โอ้โห
ว้าพี่เบสเอา
พี่เบสดัก
นายนาย
ดักเลย
นายทัก นายทักช้านายทักช้า
พี่เบสมาแล้ว อุ้ย โอ้โห
อุ้ย
แต่พี่เบสไม่ลงมาหรือเปล่า
นี่นี่เอ้
เออเขาเขา
อุ้ย
ยพี่เบสลงมาไม่ได้
ออกนอกตึกไม่ได้
วิญญาณเขายังวนเวียน
อุ้ย
เฮ้ย
อยู่กับชั้นสองสามสี่ห้าหก
อุ้ยวิญญาณเฝ้าที่เหรอ
ผมอยากรู้ว่ามัน
เราต้องพยายามหาทางดีๆ
วิญญาณเฝ้าที่อ่ะพี่เบส
อุ้ย อุ้ยพี่เบสนอน
พี่เบสรอดูอยู่อะ
ฉันไม่อยากตายฉันไม่อยากตาย
อุ้ย ตึง ตึงตึง
ฉันจะลองสวนพี่เบสไปนะสวนพี่เบส
อ่ะ
เอ้ยมันตามไปแล้ว
อืดเอา
พี่พี่เบสเด็กเออเด็ก
<chuckles>
พี่เบสฆ่าตาย
ดีอ่ะพี่เบสเด็กเออเด็กดีใส่หูเราอ่ะ พี่เบส
เลยไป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 เลย
พี่เบสปิดบลูทูธไปก่อนพี่พี่เบสปิด
เอ้ย
เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
บลูทูธก่อน ต้องขึ้นอีกจุ๊บแจงไปไหน
พี่เบส
ไป
จุ๊บแจงไปไหนต้องขึ้นอีก
พี่เบส
ไม่รู้
ช่วยด้วย
หมดก่อน
ช่วยด้วย
จุ๊บแจงขึ้นมาไปไหน
มาอยู่กับพี่เถอะนะ
พี่เบสอยู่ชั้นไหนชั้นสองใช่ปะ
มาอยู่กับพี่เถอะพี่สัญญา
ไม่รู้
พี่สัญญาว่าจะไม่ทำให้น้องตายแบบเจ็บปวด
พี่เบสอยู่ชั้นสองชั้นสาม
พี่เบสทีโพส
เราต้องไปห้องไหนห้องแลบป่ะ
พี่เบสทีโพสไปหาสล็อตแล้ว
ห้องอะไรอะ
พี่
ช่วยด้วย
พี่เบสอยู่ชั้นสาม
ช่วยด้วย
แป้งวิ่งไปก่อนแป้ง
เฮ้ยฉันขึ้นไปเจอชั้นสามใช่ไหม
ฉันอยู่ชั้นสี่
ผมอยู่ชั้นสี่ผมอยู่ชั้นสี่อย่าขึ้นมานะ
ดีดี
โอเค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 
เพื่อนห้องนี้เพื่อนห้องนี้เอาไปไหนกันนะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอเจอห้องแลบแล้ว เอาไม่รู้
เดี๋ยวก่อนตอนนี้ตอนนี้ฉันเจอพี่เบสกำลังทีโพสมา
พี่เบส พี่เบสทีโพสต์มา
ว้ายพี่ไม้
มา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 
เฮ้ยฝ่าพี่เบสไปฝ่าพี่เบส
ป่าพี่เบสมา พี่เบสไล่ตามตามไม้อยู่
เอ๊ะ
โอเคเรียบร้อย
ไปเลยไปเลย
เก็บ ๆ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 
เก็บกุญแจแล้วจุ๊บแจง
กุญแจอะไรมันอยู่ในห้องนี้นี่
เก็บแล้ว
ห้องแลบโอ้กลับไปอาคารพยอมทอง
อันนี้เราสามารถไปที่อาคารพยอมทองได้แล้วใช่ไหม
อืม
อืม
เออแล้ว
อาคารที่เราจะต้องเข้าไปในห้องเอ่อ
เลยพยอมทองนะ
ห้องนาฏศิลป์
นาฏศิลป์อย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่เราต้องกลับไปห้องนาฏศิลป์แล้ว
แล้วพี่เบสหายไปยังอ่ะ
งั้นพี่ไม้เราไปเจอกันข้างล่างนะ
โอ้
ง่วงไงเหนื่อยเล่นบาส
อุ้ย
ไม่ไหว
อะไรอ่ะอุ้ยประตูปิดเลย
อุ้ย
จะได้มา
โอ้โห
แทบแย่เลยนะเรา
ถึงเวลาประตูปิดพอดีเกือบแย่แล้วสิเราถ้าช้ากว่านี้ไปวิบเดียวเนี่ยฉันว่าพวกเราต้องโดนขังไว้ในห้องอาคารนั่นกับพี่เบสแน่
อืม อืม
เออ
ใช่ แล้วเราก็จะไม่ได้ออกมาอีกเลย
ช้ากว่านี้ วิบเดียว
แต่ว่าห้องนาฏศิลป์น่ะฉันก็เคยได้ยินนะว่า
โอเค
คุณครูยังพูดกันเลยว่าบางทีก็มีเสียงดนตรีไทยอ่ะเปิดเองปิดเองแล้วก็มีไฟแวบๆแวบๆมาจากห้องนาฏศิลป์นะพวกนายเคยได้ยินเรื่องเล่านี้กันเปล่า
อืม ฉันก็เคยได้ยินเรื่องเล่านี้เหมือนกัน
ตอนแรกฉันก็ไม่เชื่อนะ ตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปได้ ถ้าอยู่ในโรงเรียนเนี้ย
ถูกต้อง
โรงเรียนนี้ผี
บางทีก็อาจจะมี
อาคารมันแปดสิบ
เยอะจัง
เสียง
ปีแล้วอะ
แปลก
มันก็ต้องมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเป็นธรรมดาจุ๊บแจงไขเลย
ห้องนี้
เจ๊ขายเลย
โอเค
ปิดไฟเลย
Yes
เย้
เอ๊ะ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห
ใครอีกวะเนี่ย
อะไรอะ
เยอะไปหมด
อุ้ย
คุณครูนาฏศิลป์เหรอ
ชี้อะไร
แล้วเขาชี้
โอ้โห
อะ
ชี้ไปไหนอะ
แล้ว
ชี้ว่า
แล้วปากกว้างจัด
กุญแจอยู่นี่จ้า
โอ้โฮ ใครจะกล้าเดินไปเอา
ไปเอากุญแจจ้
จุ๊บแจงจุ๊บแจ
สล็อตเข้าไป
า
ง
เลยสล็อตเข้าไปคนเดียวเลย
สล็อตไป
เฮ้ยแล้วแล้วไม่ใช่ว่าฉันหยิบแล้วเขาแบบแพ้แว่แล้วนะ
อุ้ย
สล็อตไป
เข้าไปคนเดียวเลยไปหยิบเลย
ฉันฉันฉันหยิบนะ
เร็วเร็วสล็อตเร็ว
หยิบเลยๆ
ขอขอนะคะคุณครู
ถอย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 
โอเค ได้แล้วเอ้ย เหมือนเขาไม่ขยับอ่ะ
เหรอก็ดีนี่
เขา
คุณคร
เขา
ู
เฮ้ยอย่าไปใกล้ดิ
ใจดีเหรอ?
ไม่เอาอย่าไปแย่เขาดิ
เราขึ้นเวทีได้ไหม
ไม่แล้วคือเอาเทียนไปจะไปลนน้ำมันพรายเหรอหรืออะไร
กำลังดูอยู่ว่า
<laughs> ล้น
คุณครูคนนี้เขาแบบว่าเออเขา
จุ๊บแจงอย่าลนน้ำมันพาย
ประสบอะไรมา
จุ๊บแจงอะไรขนาดนั้นนะ
ใจเย็น
งู ขอหน่อยได้ไหม ของมันหายากอะช่วงเนี้ย
เอ
<laughs>
อ
อะไรอะอ๋อลนเหรอ
ขายแพง
เออ
แหมช่วงนี้จุ๊บแจงแบบมีความรักไงแต่ไม่ใช่ความรัก
ขายแพงอยู่นะ
เออ
บริสุทธิ์นะความรักด้วยยาเสน่ห์
<chuckles>
ไปเถอะเพื่อน
เราต้องกลับไปที่ห้องพักครูวิทยาศาสตร์เอ้ยคณิตศาสตร์นะ
รีบกลับ อืม
ห้องอยู่ข้างๆนี่เองเอ้ยคอยจับตามองด้วย
อย่านะ
ผีนางรำจะเดินออกมาหรือเปล่า
ฉันนำก่อนเลย
ไม่รู้แหละผมผมวิ่งแซงสล็อตก่อน
หวังว่าเข้าห้องห้องครูคณิตศาสตร์จะไม่เจอครูผีคณิตศาสตร์นะเนี่ย ไปห้อง
ไม่มีหรอกน
เออ
ไหนก็เจอผี
ะมันจะมีผีทุกห้องเลยไง
แต่มันจะมีผีทุกห้องทุกครูเลยเหรอ
เออ เมื่อเราเข้าไปในห้องคณิตศาสตร์แล้วล่ะก็
อะยังไง
เราต้องหาเอ้ยเอ้า
เอ๊ะ
ใครล็อกประตูอะ
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เห็นมี
นายเข้าไปคนเดียวเลย
ว้าย
เอานั่น
โอ
โอ้โห
ไง้ คุณครูชยนันท์ <laughs>
คุณครูชยานันท์
ทุกห้องจริง
นั่งลงก่อนสินักเรียน เออหนูหนูมาเอากุญแจนะคะคุณครู ได้โปรดให้กุญแจพวกเราด้วยเถอะนะครับ
โอ้ มอมแมมจัง
ครูครูทำไรอะครับ
ได้สิแต่พวกเธอต้องทำข้อสอบนี้ให้ได้
โอ้โห
เด็กดื้อ
ก่อน
ก็สอนเด็กดื้อ
ข้อสอบสำหรับเด็กดื้อ มันง่าย
สล็อตคนเดียวนะที่ดื้ออะ
ถ้าทำได้ก็ได้รางวัลไป
ให้ตายเถอะ
โอเค
เราไม่ได้ดื้อนะ
ก็ได
ข้อสอบ
มีสล็อต
้
ง่ายๆเหรอแบบกอเอ๋ยกอไก่ป่ะ
สล็อตคนเดียวที่ดื้อนะทำไมพวกเราต้องทำ
โอ้โหคอ
โอ้โห
ว้า
พาด
ย
อย่างนี้เลยเหรอ
อื
ยี่สิบ
ม
เอากดผิด
สามสิบ ลบเท่ากับ
เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บนึงนะพวกนายยังทำยังทำไม่เสร็จอีกอ่ะ
ยี่สิบ
ยัง
เรียบร้อย ยอดเยี่ยมมากเอารางวัลของเธอไปได้เลย
โอ้แล้วครูไปเก็บ
โอ้ ย
ครูไปเก็บกุญแจอะไรตรงนั้นอ่ะ
ไม่ตายเถอะฉันไม่อยากจะจับเลย
โอเคถูกแล้ว
แป้งมีแอลกอฮอล์ไหมหรือลิสเตอรีนหรืออะไร
ขอบคุณครับ
โอ้โหครูล้วงมาจากตับอ่อนเลย
เอามา เอามาล้างที่ฟัน
โอ้โห
แป๊บนึงรอ
บ้า
ครู
รอคนทำข้อสอบก่อน
ครู
เป็นไงเพื่อน
ครูล้วงมาจากไส้ติ่ง
โอเคโอ้โห
ไอ้ข้อสุดท้ายเนี่ย
ยิ่งตก
กระเป๋ากระเป๋าเสื้อก็มีไม่เก็บไว้ในนั้น
แล้วคุณครูอยู่ไหมอ่ะคุณครู
ไม่อยู่แล้วไปเถอะอยากเจอครูหรือไง
อ้าวแล้วจะ อ่ะอยากรู้
ไปไปไป
เออ
โรงเรียน
ไปไป
อยากรู้ใช่ไหมล่ะ
นี้ โรงเรียนนี้ใครสอนเนี่ย
เรารีบลงไปที่ป้อมยามแล้วก็เอากุญแจที่ครูให้เมื่อกี้เนี่ยเอาไปเปิดประตูใหญ่กันเถอะนะเราจะได้กลับบ้านกันสักทีอะ
ตอนนี้เหลือแค่ยามเป็นผีก็คือเป็นผีทั้งโรงเรียนนะ
อืม
เออ
อืมบ้าเหรอมันไม่มีหรอก
เออ ดีไม่ไปหาครูคนอื่นอีกห้องหนึ่งอะครูพละเจอผีอีกโอ้
โอ้
จริง
ไม่แต่เราเราไม่ได้พี่ยามเขาบอกนี่เราก็ไม่รู้นะต้องไปเอากุญแจอะไร
ก็ใช่
โอ้
พี่ยาม
อ่า
อย่าบอกนะว่าพี่ยาม
พี่ยามพวกเราได้กุญแจมาแล้วครับช่วยเปิดประตูให้พวกเราหน่อยคร
ยามครับ อ้าว
พี่ยาม
ั บ
ยามไปไหนอะ
พี่ยามว้าย
เอา
เอ้า
ว้าย
เอาคุณคุณพี่
ไม่นะ
โอ้ย พี่ยามโดนคำสาปไปแล้วเราต้องรีบออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด
ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ
โรงเรียนบ้าอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไข
ประตูประตู
โอ้โห
ไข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 
ยามก็ไม่รอดเหรอเนี่ย
อ่ะหล่นอ่าเออ
รอดแล้วใช่ไหมวะ
โอ้ ตอนนี้ฉันคิดว่าพวกเราน่าจะรอดแล้วนะ
อืม
แต่เดินมากลางดึกแบบนี้เนี่ย
เอ้า
เออ
ไม่มีรถเมล์สักคันเลยหรือไงอุ้ยอยู่ดีๆไฟก็
อะไรอ่ะ
เวรละ
ติดติดดับดับๆอย่าบอก
ไฟดับอีก
โอ้
ไฟ
นะว่าพวก
โห
ติดอะไรอะ
เราโดนคำสาปผีในโรงเรียนเอ๊ะ
อะอะไรอ่ะ
โอ้โห
อืม
อ่ะ
ผีท่อน้ำ
เอ๊ะทำบุญไหมเพื่อน
มันยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
เราทำบุญไหม
โอ้โห ดวงอย่างซวยอะ
ไปไหนก็เจอผี
ซวยเลยขนาดนี้อะเพื่อน
เราจะเจอดีเจอผีทุกห้องเลยจริงๆเหรอ
หรือว่าเราเปิดเนตรเนตรตาให้สามแล้วเลยเห็นผีปะเนี่ย
โอ้โห
ใช่
เออ
ฉันว่านะพวกเราเนี่ยน่าจะนอนตอนโพล้เพล้หรือเปล่า
ว้ายฉันเจออะไรก็
เฮ้ย
เราก็เลยเจอผี
ไม่รู้
เออ
เดินมา
ฮะ
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
ขวามือสายมือ
โอ้โอ
อุ้ย
อืม
ไม่รู้วิ่งขวาแล้ววิ่งขวาแล้ว
กำลังเดินเลยนะ
อันนั้นผีอะไรอ่ะเพื่อน
ไปไปขวาแล้ว
ตอนนี้สิ่งที่พวกเราต้องหาคือเราต้องหา
หมุนหมุน
เฮ้ย
วาล์วน้ำทั้งหมด
วาว
หกอันนะทุกคนเพื่อที่
เจอแล้ว
โอเคหกอัน
จะเปิดน้ำที่นี่
โอเคงั้น
แล้วก็จะได้เปิดประตูวาล์วน้ำแล้วเราจะได้ออกไปได้ด้วยอ่ะ
แยกกันหาแล้วมา
โอเค
เอ้ยแยกไปเลยไหมแยกไปเลยไหม เหลืออันเดียวครับ
เฮ้ยเจอนี่เจอนี่เจอใช่ไหม
ใช่ป่ะ
เปิดหรือยัง
ไม่รู้อ่ะลองไปหมุนดู
ใช่เหรอหกอันแล้วเหรออันที่หกเหรอ
หกหกอันแล้วหกอันแล้วแบ
หมุนได้ป่ะ
เย้
ล็บ
เฮ้ย
อ่า
สุด
อุ้ย
กูลาก
ยอด
โอ้โฮ
กูลากผียาว
เน่าใช้น้ำอะ
รวดเร็ว
เลย
น้ำเปิดน้ำเอ้ย
เฮ้ย เฮ้อ
ผี
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้ไปหรอก
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้โหนั่นเล็บอ่ะนะ
ดีนะเนี่ยประตูวาล์วน้ำมันปิดพอดีอะ
ผีอะไรทะลุกำแพงไปได้
น้ำขึ้นสูงขนาดนี้พวกเราจะรอดไหม อุ้ยอุ้ย
ผีอะไม่น่ารอด น่าจะจมน้ำตาย
โอ้
ผี
อีกรอบหนึ่ง
โอ้โอ้มันพยายามจะ
ผีจมน้ำตาย
เออ
พังออกมา
เพื่อนเขาอาจจะไม่ใช่ผีก็ได้
เอิ่ม
วิ่ง
นะเพราะผีมันน่าจะทะลุกำแพงได้นะอุ้ยขึ้นไป
นี่นี่นี่ ขึ้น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 
ถึงบ้านแล้ว นึกว่าจะไม่ได้กลับซะแล้ว
โอ๊
เออ
ย
และแล้ว พวกเราก็ กลับมาถึงบ้านสักที
พรุ่งนี้ลาออกนะ
คิดว่าจะไม่ได้กลับมาแล้วซะอีกนะเนี่ย
อืม
เฮ้ย
มาแล้วนะแม่
อ้าวกลับมาแล้ว
หืม
โอ้โห
หรอ
กลับมาแล้วค่ะ
หันหน้าเข้าประตูบ้าน
ลูกมอมแมม
แม่
ได้อย่างน่าตกใจมาก
จังไปทำอะไรมา
เอ่อไม่มีอะไรครับแค่ฝน
มืดมาก
แม่คร
ตกจนตัวมอมแมมอะนะ
บกลับมาแล้วครับ
จ้า ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูกเอ้ย ทำไมวันนี้มันมอมแมมจังไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ
ครับแม่
ไม่มีอะไรครับก็แค่ฝนตกแล้วเราก็เปียกแล้วก็เลยสกปรกนิดหน่อยอะ งั้นก็ไปอาบน้ำแล้วก็ลงมากินข้าวนะลูกเอ้ยครับ
โอ้โห
ไป
โอ๊ย อาบน้ำเย็นด้วยนะเนี่ย ไม่อาบน้ำอุ่นแล้วเดี๋ยวผิวเสีย
มาลูกมากินข้าว
เฮ้ยวันนี้ฉันจะอาบน้ำด้วยสบู่สูตรพิเศษ ชึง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 
อืม
แม่เสียงแม่ เอไอ
ชึง มากินข้าวได้แล้วอาหารกำลังร้อนๆเลยนะ
ผมไปนอนแล้วนะครับ
โอ้ง่วงนอนแล้วเพื่อน
จ้าฝันดีนะลูก
อืม อืมตับอ่อนนี่อร่อยจังเลยนะครับ
งำงำ แซบเวอร์
<laughs> ตับอ่อนเหรอ
เหมือนเอามาจากตับครู
อ่อน กินเสร็จก็ง่วงนอนอา
งั้นขอนอนเลยนะคะบ๊ายบายฝันดีครับ
สวัสดี
ราตรี
ครับ
ครับ
สวัสดิ์ลูกโอ้โหนอนแรงเกิน
ขอเล่นโรบอกก่อนได้ไหมก่อนนอน
เอ๊ะ
เฮ้ยจะทำไม
เอ๊ะ
ฉันรู้สึกเหมือนวันนี้ฝนตกแปลกๆเนาะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ได้ยินเสียงอะไรไม่ค่อยดีออกมาจากหน้าต่างยังไงก็ไม่รู้ดิเพื่อน เฮ้ย
อะไรอ่ะแสง
แสงไฟ
โอ้
อะไร
สีแดงๆนั่นมัน
โฮ
แพรเว่
ให้ตายเถอะ
เฮ้ย ไอตัวในท่อนี่
มันตามฉันมาจากท่อน้ำ
ตามมาทำไมเนี่ย
มาอีกเหรอ
ยังมีตอนต่อไปนะทุกคนนี่เป็นแค่ part หนึ่ง chapter หนึ่งเท่านั้นนะคะสำหรับเกมผีไทยใน Roblox เกมนี้นะ six P M นั่นเองเย
หกโมง
น่าสนใ
เ
เย็น
จ
ย้ ทำดีอยู่นะ
้ เฮ้ยทำดีนะเนี่ยคือชอบโมเดลผีมากเลยอะมันดูแบบมันดู real ดีดูให้
แต่
เรียวจริงๆ
ความรู้สึกเหมือนเราเล่น Mimic เนาะว่าปะ
ใช่สนุกมาก
เสียอย่างเดียวแก้แก้ให้มันหาย T-pose นิดนึงก็น่าจะดีขึ้นเยอะเลย
ครูมาแป๊บ ครูมาแป๊บแต่ว่าแป้งว่ารวมๆแล้วดีมากเลยนะคะชอบ
<chuckles>
ใช่ครับ
ได้บรรยากาศแบบเกมผีไทยๆโรงเรียนไทยๆแล้วก็ได้ feel ของการที่แบบว่าคุณครูไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบบอะไรต่างๆเขาก็เก็บรายละเอียดมาได้ดีนะ
สุด
ผมผม
อืม
ยอดครับ
ชอบไอ ไอโดมโดมสนามข้างล่างอ่ะเหมือนเลย
เหมือนโรงเรียนสมัยนี้นะเหมือนโรงเรียนสมัยนี้เลย
เออจริง สแตนก็เหมือน
ใช่
ใช่
เออ
กองเกิงก็มีครบ ดีอะ
ถูกต้องก็เอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย